ไรนะ คุยกับคนใหม่อย่างไรให้ประสบความสำเร็จให้เขาตื่นเต้น ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นก่อนอื่น ปิดอันนี้ปิดก็ได้มั้งไม่ต้องปิดเสียงก็ได้มั้ง อันดับแรกนะ รู้ไหม นะ ความมั่นใจ คือทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าใจไหมความคือความมั่นใจคือทุกสิ่งทุกอย่างผมไม่รู้ว่าคุณมั่นใจในธุรกิจนี้หรือเปล่า เหรอ เหรอจริงป่ะไปลองไปคุยสิบคนข้างล่าง เอาดิเอาดีๆดิ หนึ่งนะคือความ นะเข้าใจว่าความมั่นใจป่ะ หนึ่งคือความ มั่นใจ เป็น เป็นอันดับแรกเลย นะ คุณไม่มั่นใจได้ยังไงวะคือแบบอ่ะลองคิดดูดีๆเนี่ยมีอ่ะในธุรกิจเนี่ยมีใช้เงินประมาณเท่ากันไหม เท่าเท่ากันไหม เท่ากันไหม เท่ากัน อิฟได้เท่าไหร่ วันสองสามพัน มึงจะทำให้มึงไม่มั่นใจเหรอ เอาคิดดิ สำหรับผมนะในความรู้สึกผมนะ ใครก็ตามที่ไม่ทำเนี่ย พลาด เข้าใจไหม พลาดเหี้ยๆในความรู้สึกคือมึง กูอยากจะแต่ความรู้สึกอะ ความรู้สึกที่แบบเย็ดแม่กูเป็นเจ้าของบริษัทอะแล้วกูมีตัวแทนสี่สิบกูมีตัวแทนร้อยคนกูได้ปีละสี่สิบล้าน ไอ้เหี้ยแค่มึงสมัครแล้วมึงก็รับโอเคมึงรับสมัครใครสักคนหนึ่งเข้ามานั่งทำธุรกิจเว้ย หนึ่งร้อยคนสองร้อยคนสามร้อยคนอ่ะ สองสามร้อยคนนั้นอ่ะ เขาเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยังไงเนี่ยมันก็รายได้เยอะกว่าที่มันเป็นอยู่ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหม นี่คือสิ่งที่มั่นใจมาก ไม่อยากด่าว่าโง่ แต่ก็อาจจะดูแรงไป แต่มั่นใจขนาดนั้น มึงรู้ไหมว่ากูเข้าใจทฤษฎีนี้ยังไง บริษัท กุมภาเอ็นเตอร์ไพรส์เนี่ย เป็นบริษัทที่ลงทุน ให้กับตัวแทน หนึ่งไม่ได้รู้จักใคร เป็นอะไรรู้ปะ เป็นคนที่ทำธุรกิจที่โนเนมสัตว์ แล้วคำถามคือ ใครเขาจะมาสมัครกับกู นี่ว่าใครใครจะมาสมัคร มีไหม ไม่มี ไม่มีสมัครคนเก่งๆเขามามาสมัครหรอก นะ แล้วทำยังไง คนทุกคนเนี่ย มันเก่งหมดแหละแต่ไม่ได้รับการฝึก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย รับสมัครทุกคนมาเดี๋ยวสอนให้ รับทุกคน คนหนึ่งลงทุนแสนหนึ่ง ลงทุนแสนหนึ่งนะซื้อคอมให้สามตัวแล้วสอนมันขาย สอนแล้วก็สอนแล้วก็สอน โอเค สอนมันขาย จนมันเก่งจนมีบ้านจนมันมีรถ โอเคมีตัวแทนแค่ร้อยคน สามปีได้ไปร้อยเกือบร้อยห้าสิบล้าน ตัวแทนไม่ถึงร้อยคน โอเค กี่คนนะร้อยคนปะ ร้อย เข้าใจความหมายว่าร้อย ทีนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งเลยที่ไม่เข้าใจก็คือ ตอนนี้ นะ กุมภาทับกลับมานั่งทำงานเหมือนตอนที่สร้างโบเอ็ม ทำไมมึงไม่เกาะโมเมนตัมวะ ทำไมมึงไม่ลากคนเข้ามาอยู่ในกลุ่มแล้วฝึก ใครเป็นคนฝึก ใคร ก็กูสอนทุกวันไง แต่มึงไม่ตื่นเต้นไม่ลากมันมานั่งฟัง มึงว่าตอนกูมีหมื่นล้านกูจะมานั่งสอนไหม ไม่แล้วทำไม ทำไมไม่ตื่นเต้น ทำไมไม่มั่นใจล่ะ ทำไมทำไมไม่มั่นใจ น่าคิดไหม ทุกคนเริ่มต้นหนึ่งเก้าห้าศูนย์หมดทำไมมันโตขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยมันน่าคิดนะมันมันก็โตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ คุณมั่นใจขนาดไหน ผมนี่มั่นใจมาก ถามหน่อย ขายของกล่องเดียวเนี่ยคิดว่ายากไหม ยากไหม ไม่ยากแต่เราสอนล้านคน เรามีโอกาสรวยปะวะ รวยสัตว์ ก็แค่สอนคนล้านคนคนที่ไม่สนใจก็ไม่ต้องทำ แต่มึงตัวเล็กมึงเวลามึงไปคุยกับคนน่ะ มันมีเงินแค่สองพันบาท ทำให้มึงตัวเล็ก เอาไปทำอะไรเงินสองพันเอาไปทำอะไรเฮ้ย เอาดีๆความมั่นใจหายไปไหน อากลับกัน กูเลิกทำธุรกิจนี้มึงมีเงินสองพันมาทำเองมา เอาดิ รวยไหมล่ะไอสัตว์ เอาไหมล่ะ
ไม่เอา
เอาลองคิดดูดิ มึงเอาเงินสองพันไปสมัครบริษัทอื่นดูไปดิ มึงมั่นใจแค่ไหนว่ามึงจะสำเร็จ แต่ดูดิ ดูแบบ มึงให้เขามา กลางใส่ไม่มีตังค์นู่นไร้สาระ มีตังค์สองพันแล้วไง มึงปลดหนี้บ้านมึงได้เหรอ ผ่อนรถได้เหรอจ่ายค่ารักษาพยาบาลแม่ได้ไหมไม่ได้ แต่คุณออกไปคุยคุณตัวเล็ก คุณไม่มีความมั่นใจ โอ้โห มึงเอาเงินมึงคิดว่าคนอย่างมีเงินสองพันจะไปทำอะไรได้ จะกล้าฝันเหรอเอาแบบจริงๆเอาคิดคิดดิ จะเอาไปทำอะไรที่มีรายได้สองแสนบาท จะเอาเงินสองพันเนี้ยพันกว่าบาทไปทำธุรกิจอะไรได้พันเก้าห้าสิบกูถามที่ตอนนี้เอาคิดดิ
ไม่มี
เอาคิดดูดีๆดิคิด อ่ะน้องมีเงินสองพันแล้วน้องเอาเงินสองพันไปทำอะไรที่ทำให้น้องรวยอ่ะเราตอบดิ ฮะ เอาสิซื้อสิ ไม่ได้ว่าอะไร
เงินสองพันไม่สามารถเอาไป
คุณเข้าใจไหมเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะคุณไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สินค้าของคุณเนี่ย มันดี สินค้าสินค้าของเราคือใคร คือใคร
งั้น
สินค้าบริษัทดอกบิดคือใคร
ตัวเราหรือเปล่า
เนี่ยที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่คุณคือมั่นใจคืออะไรปะ คือผม เราออกจากฟินโก้แล้วเป็นไงล่ะ ร่วงไหม นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องตื่นเต้น เย็ดแค่มีผู้ชายคนหนึ่งใช้เงินพันกว่าบาทสร้างยอดขายร้อยล้าน มึงไปหามาที่ในไทยเนี่ย นั่นคือสินค้าเว้ย แล้วมึงไปกลัวอะไรกับเงินสองพันอ่ะมึงไปกลัวอะไรอ่ะ ก็ลองคิดดิเขามีเงินสองพันมึงว่าเขาจะไปทำธุรกิจอะไรให้เขาได้แสนหนึ่งอ่ะกูถามหน่อยดิ แต่เวลามึงไปคุยมึงไปตัวเล็กก็จะไปตัวเล็กโอ้อับเลยนะเดี๋ยวจะไม่มี สู้ๆอ่อนไปหมด ยอมเขาไปหมด ไม่ทำก็ไม่ต้องทำ อยากอัพไม่น้องอยากอัพก็อัพไม่อัพไม่ต้องทำ ไม่มีตังค์ไม่ต้องทำ ก็แค่นั้นเอง เข้าใจไหม แต่ ไม่ได้ให้ไปพูดอย่างนี้นะ เข้าใจความหมายปะแต่ความรู้สึกมึงอะน้องมึงพลาดแล้ว เข้าใจยัง น้องไม่ต้องทำไอ้สัตว์นู่นนี่ไม่ใช่ แต่ความรู้สึกเฮ้ยมึงไม่ทำมึงพลาดเลย มีสติหรือเปล่าเอาดีๆไม่มีตังค์หาดิน้องป่วยหรือเปล่าเนี่ย คุยด้วยความมั่นใจไง ฮะ มีน้องคนหนึ่งที่แบบ ไม่มีตังค์แต่ตอนนี้ได้วันละหมื่นน้องจะไปหาที่ไหนวันละหมื่นวะ น้องขายไม่เป็น ไม่เป็นไรที่นี่ขายให้โอเคมีโอกาสแล้วนะน้องสร้างทีมไม่เป็นแต่มีพี่เขาสร้างให้นะ มึงมีตังค์สองพันมึงก็เปิดได้แค่บิลทั่วไป จริงไหมใครก็จะมาสร้างทีมให้ มีสติในความความโลกความเป็นจริงอะคิดว่าเงินสองพันไปเปิดแบรนด์ทั่วไปว่าจะทำได้หรอ ไม่ได้เต็มที่ได้แค่เปิดบิล เปิดบิล ได้ของมาอยู่ที่บ้านแล้วส่งของเองโอ้โหอันนี้ไม่ทำให้ทุกอย่าง แล้วเวลาคุณออกไปคุยโอ้โหมึงไม่ทำมึงพลาดแล้ว คุยด้วยความมั่นใจ ทำก็คือทำไม่ทำก็คือไม่ทำ ก็แค่นั้นเอง เดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะอะไรครับเดี๋ยววันหนึ่งมันจะเห็นคุณค่าเอง เคยบอกไปแล้วไง เพราะฉะนั้น คุณต้องมั่นใจในผลิตภัณฑ์คุณก่อน เข้าใจไหม ถ้าไปคุยด้วยความไม่มั่นใจเรียบร้อยตายหาหมดเลยตายตั้งแต่คุณธุรกิจคุณจะเป็นยังไงอยู่ที่คุณ ไม่ใช่ดรอปลิสต์นะอยู่ที่เรานะ เราพูดกับเขายังไง นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มด้วยความมั่นใจ อะไรเหรอทำให้เรามั่นใจอ่ะ ยกตัวอย่างเช่น อืม เคยเห็นอะไรที่มันเป็น limited ไหม ฮะแล้วเป็นยังไงราคาเป็นไง ราคาสูงไหมเพราะคนมันแย่งกันแล้วดูมึงทำดิ สินค้าเป็น limited หรือเปล่า ฮะ โคตรจะ limited มึง มีเงิน สองพัน บาทในตลาดข้างนอกเนี่ยมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดว่ารวยด้วยซ้ำมันถือว่าผิดเลยนะ ถูกปะล่ะจะไปทำอะไรอ่ะ จะไปทำอะไร ต่อให้ ไปเปิดบิลข้างนอก สองพัน เนี่ยใครจะมันสร้างทีมให้มึงเป็นหมื่นเป็นแสนวะ ถามหน่อยมึงไปหาที่เจ้าของแบรนด์ที่เขามานั่งไลฟ์ให้มึงทุกวันอ่ะสร้างทีมให้มึงทุกวันอ่ะ มันสต็อกแล้วมันก็หายหัว นี่มานั่งสอนทีมให้แค่เอาคนมานั่ง แค่ลากคนมานั่งฟัง มันมีโอกาสรวย คุณทำธุรกิจเนี่ย คุณคุยธุรกิจคุณไปคุยยังไง คุณแค่อยากให้เขา คุณอยากแค่อยากได้ตังค์เขา หรือคุณอยากให้เขาสำเร็จ คนส่วนใหญ่มันไม่ได้อยากให้เขาสำเร็จแต่มึงอยากได้ตังค์เขา เข้าใจไหม อยากได้ตังค์เขาอยากรวย แล้วมันจะไม่ได้ ง่ายนิดเดียวเวลาคุยกับคนใหม่หนึ่งคุยด้วยความมั่นใจสอง ทำให้มันขาดแคลน พี่สนใจทำไมเดี๋ยว เบรกมันหัวทิ่มไปก่อน จริงจังว่าเราเราอะ เพราะปีนี้ พี่ต้องการ คนที่จะมีรายได้แสนหนึ่งพันคนจริงจังเปล่า ไม่จริงจังคนเดียวรวมพันตายทั้งฝูงไม่เอา จริงจังไหม ผลักออกไม่ใช่รับทุกคน นะครับถามก่อนอยากทำจริงเหรอทำไมถึงอยากทำ ถามไหมอ่ะ เคยถามไหมล่ะ อัพเลยน้องเย่ ไม่ได้ ทำไมถึงอยากทำไหนเล่าสิ ที่บ้านมีปัญหาอะไร ที่บ้านมีปัญหาอะไร ถาม หาแผลให้เจอแล้วฉี่ก็เทเกลือลงไป ฮะ เอาให้มัน น้ำปลาราดไป ถามไปดิ ไม่ใช่ไปถึงอัพซีโอเลยคืออะไร ถามปัญหาเขาทำไมถึงอยากทำทำไมทำไมถึงอยากทำมึงอะ ตอบดิ
อยาก
ทำไมมึงถึงอยากทำ
อยากมีชีวิตดีๆครับ
เหรอแล้วตอนนี้ชีวิตไม่ดีหรอ ทำไมทำงานเหรอเหนื่อยไหมทำงานประจำอะ
นะครับ
รู้สึกยังไงตอนเจ้านายด่า เหม็นขี้หน้ามันไหม
มีค่า
แล้วถ้ามึงต้องเจอมันอีกสิบปีทำไง อ่ะเครียดแล้วไอ้สัตว์
ได้
ที่บ้านติดหนี้ไหม ไม่ติดติดหรือไม่ติด
ผมมีนี่ครับ
มีหนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่นี่อ่ะกี่หมื่น
เยอะอยู่ครับ
เยอะแล้วตอนเจ้าเจ้านายมาทวงหนี้รู้สึกยังไง อายไหมต่อหน้าคนอื่นอ่ะ
นะครับ
จะไว้อีกกี่ปีแบบเนี้ย ตอนนี้วิธีหาเงินยัง มียัง มึงจี้ไปดิ ไม่ใช่มาถึงอัพซีโอเลยคืออะไร ถามไปดิต้องการอะไรกันแน่ อยากออกจากงานอยากมีตังค์ทำไมเพราะอะไร ถามไปดิ ให้เขาเกิดอารมณ์รู้สึกว่าเย็ดแม่กูไม่อยากอยู่กับชีวิตอย่างนี้นะ รู้สึกยังไงบ้าง ตอนที่แม่ขอตังค์แล้วไม่มีให้ นี่เหรอคนที่รักแม่ ล่าสุดให้แม่เดือนเท่าไหร่ ถ้าถามตรงๆก็ถามไปดิ มึงไปถึง อยากได้เดือนเท่าไหร่จะเอาอัพซีโอโอสามมันไม่ทำหรอกมันเป็นเรื่องของมึงซีโออ่ะ มึงฟังเขาก่อน ถ้าเรารับฟังปัญหาเขาเขาจะชอบมึง แต่มึงไม่ฟังเหี้ยอะไรเลยเป็นไงฟังพี่กุมภา โอเคไหมอัพเลยไหมคุย ถามเขาสิ แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาให้เขา หาแผลเขาให้เจอ เป็นอย่างนี้มานานยัง เหนื่อยไหมท้อไหมแล้วเรามีวิธีแก้ยังไง ถามเขาสิ มันตันหมดแหละ ถามไปเรื่อยๆ เข้าใจไหม แล้วเขาจะเล่าให้เราฟังหน้าที่มึงคือ ครับ เข้าใจความหมายปะ
ฟัง
รับฟัง นี่ไม่ฟังเลยอ่ะ มันแก้ไม่ถูกจุดอ่ะ เข้าใจไหมมันแก้ไม่ถูกจุด และเขากำลังทุกข์เขากำลังเศร้าเขากำลังอยากจะแก้ปัญหาชีวิต อ่ะแล้วมึงคิดดูดินี่ก็หนึ่งแสนอ่ะนู่นนี่นั่นรวมๆกันไม่รู้กี่ล้านบาทที่มันเป็นอ่ะ มันเทียบไม่ได้เลยกับพันกว่าบาท มันเทียบไม่ได้เลย หายก็ไม่ได้จนลง มีก็ไม่ได้รวยขึ้น นะ แล้วถ้าเขา เอาจริงๆนะแล้วถ้าเขาฝึกเขาทำจริงๆจังเขาเรียนรู้จริงๆจังยังไงก็สำเร็จจริงไม่จริงแล้วคุณจะไปกลัวอะไรล่ะ เงินสองพันไม่ได้เยอะเฮ้ยไม่ได้เยอะเลยเอาดีๆเขาไม่มีน่ะสู้ๆนะเราบอกเขาหาดิ ลุยดิ หรือจะปล่อยมันเป็นอย่างนี้ เอาจริงๆหรือจะปล่อยมันเป็นอย่างนี้สองพันในสัตว์ไม่ใช่สองล้าน ธุรกิจมึงมีโอกาสที่จะมีรายได้แสนหนึ่งเนี่ยสองพันบาท เซเว่นลงทุนสามล้านได้แสนหนึ่ง กูไม่ได้ให้มึงหาสามล้าน สองพันเลยไม่มีทำไง ทำงานลุกขึ้นจากที่นอนไปทำงาน